รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับดรีมรุ่งเทวาหนูแก้วกันอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ และตอนนี้นะคะดรีมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชูเกียรติปิติเจริญกิจนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่นี่นะคะเป็นแหล่งรวบรวมของโบราณที่สำคัญของชาวปัตตานีเลยก็ว่าได้ค่ะไหนๆดรีมก็มาทั้งทีแล้ว เดี๋ยวขอไปเยี่ยมชมบรรยากาศข้างในก่อนละกันค่ะ
ของสะสมโบราณในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ต่างก็มีเรื่องราวในอดีตที่น่าสนใจ เช่นเช่นเดียวกับความสำคัญในอดีตของอาณาจักรลังกาสุกะ ที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัตตานี เรื่องราวความเกี่ยวข้องในประวัติศาสตร์จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชูเกียรติ
นี่ครับ
ค่ะเมื่อกี้หนูมีโอกาสได้ไปเดินชมด้านในมาละ ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่น่าสนใจที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ หนูอยากทราบจังเลยค่ะว่าที่นี่มีจุดกำเนิดมาได้ยังไงคะ
บ้านนี้มันสร้างมาตั้ง เกือบร้อยปีแล้วอ่ะคนตานีเรานี่สะสมไว้พวกพวกนี้ไว้ตั้งหลายสิบปีผมก็เสียดายว่าอยากอยากจะเก็บของปัตตานีเราไว้ให้ลูกหลานเราชมกันต่อไปแล้วก็เลยให้คนที่มาท่องเที่ยวได้มาชม
จากเมืองลังกาสุกะสู่ปัตตานีนะคะ ก็มีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันค่ะ และวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวนี้พร้อมๆกันค่ะ
คำว่าลังกาสุกะเนี่ยมันปรากฏชื่ออยู่ในเอกสารโบราณของจีนอาหรับอินเดียนะชวาด้วยจุดเริ่มต้นเนี่ยมีอายุในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีความพยายามในการที่จะหาที่ตั้งของมันว่าอาณาจักรลังกาสุกะเนี่ยมันน่าจะตั้งอยู่ตรงไหนนักวิชาการต่างชาติมีชื่อเสียงคนหนึ่งก็คือศาสตราจารย์พอลวิทลีย์เนี่ยก็สันนิษฐานว่าที่ตั้งของอาณาจักรลังกาสุกะเนี่ยมันน่าจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีในปัจจุบันนี้ปรากฏว่าในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนี้เนี่ยนะในเขตอำเภอยะรังเนี่ยเราไปเจอแหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่เข้าแหล่งโบราณคดีนี้เนี่ยทิ้งร่องรอยของโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุไว้เป็นจำนวนมากเรายังไม่ค่อยเจอนะของที่เป็นข้าวของเครื่องใช้ในชุมชนน่ะส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาซะส่วนใหญ่สามารถกำหนดอายุได้อยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาณาจักรลังกาสุกะที่ปรากฏอยู่ในเอกสารโบราณของต่างชาติเนี่ยนะน่าจะเป็น เมืองเดียวกันกับแหล่งโบราณคดีนะคะที่เราเจอในเขตอำเภอยะรังทีนี้เนี่ยแหล่งที่นี้เนี่ยนะเอ่ออาจจะเคยมีคนอยู่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเวลาผ่านไปเนี่ยนะก็ค่อยๆมีการอพยพไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มันใกล้แหล่งน้ำเพิ่มมากขึ้นนะซึ่งก็คือพื้นที่ในแถบกรือเซะในปัจจุบันนี้นั่นเอง
หากเราเรียนรู้ถึงอดีตก็จะทำให้เข้าใจความเป็นไปในปัจจุบันมากขึ้น เช่นเดียวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ในวันนี้ที่ทำให้เห็นว่าลังกาสุกะถือเป็นจุดเริ่มต้นของปัตตานีในวันนี้ค่ะ
เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกมากมาย และยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวมิติใหม่ๆที่รอให้เราเข้าไปหาคำตอบ ครั้งหน้าดีมจะพาทุกคนนะคะไปเรียนรู้เรื่องราวมิติใหม่ๆที่ไหน อย่าลืมติดตามชมมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
พื้นฐานการปกครองในสมัยก่อนนั้นเนี่ยก็จะต้องยึดคติความเชื่อหรือตัวศาสนาเนี่ยเป็นบรรทัดฐาน